One two three four และกลับมาอีกครั้งกับ Project Zomboid นะเกมเอาชีวิตไม่รอดในโลกของซอมบี้นั่นเองวันนี้เรากลับมากับหมวดหมู่ยอดฮิตกันอีกแล้วนะฮะ mod ยอดนิยมนะตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราปล่อยระยะเวลาให้ผ่านล่วงเลยไปนะฮะสำหรับ Build สี่สิบสอง ที่ปล่อยออกมาเนี่ยตอนนี้เป็น สี่สิบสองจุดแปดจุดหนึ่ง แล้วเรามาเจาะกันดูดีกว่าว่า mod อะไรเนี่ยที่ยังใช้งานได้ดีกับ Build สี่สิบสอง กันอยู่นะฮะซึ่งครั้งนี้เนี่ยผมก็ เรียกว่าคัดสรรจากหมวดยอดนิยมมาอีกทีละกันเพราะว่าไม่ใช่ในหมวดยอดนิยมทุกๆ mod ที่ผมจะเอามาใช้งานจริงนะฮะดังนั้นผมจะเลือกเฉพาะอันที่คิดว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เอามาแบ่งปันให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันดีกว่าโอเคแน่นอน mod ที่ยังติดหนึ่งใน ยอดนิยมในใจผมอยู่ก็คือ Common Sense นั่นเองนะฮะแต่ว่าอันนี้เขาแปลมาแล้วนะเป็น mod สามัญสำนึกนั่นเองนะฮะคือในตัว Build สี่สิบสองเนี่ยสิ่งที่ยังคงไม่มีแล้วก็ผมคิดว่าควรมีอยู่เนี่ยก็คือการเอาพวกชะแลงเนี่ยงัดประตูบ้านประตูโรงรถหรือว่าเอามางัดรถที่มันล็อกอยู่เนี่ยนะฮะซึ่ง มันจะช่วยเพิ่มประโยชน์ให้ตัวชะแลงด้วยแล้วก็ช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่เราดีขึ้นนะฮะคุณลองนึกภาพในการเล่นจริงๆเนี่ยคุณไม่สามารถเปิดประตูรถได้ถ้าไม่มีกุญแจยกเว้นคุณจะกระแทกกระจกเข้าไปเช่นเดียวกับบ้านเหมือนกันนะฮะถ้าไม่สามารถเปิดประตูบ้านได้เนี่ยคุณอาจจะต้องกระแทกกระจกบ้านเข้าไปหรือว่าโชคร้ายหน่อยเนี่ยถ้าเป็นโรงจอดรถหรือว่าโกดังเก็บของใหญ่ๆเนี่ยฮะที่มีเกือบแทบทุกเมืองเลยใน Project Zomboid เนี่ยมันมีโรงเก็บของอยู่แต่ว่าคุณไม่สามารถเข้าไปได้เนี่ยประตูเหล็กเหล่านั้นเนี่ยวิธีการตามวานิลาเนี่ยก็คือคุณต้องเอาหัวเชื่อมแล้วก็เจ้าพวกแก๊สเนี่ยนะไปไปจี่ประตูพวกนั้นออกเพื่อทำลายนะซึ่งโรงเก็บของครั้งนึงเนี่ยมันมีเป็น สิบ ยี่สิบ ห้องนะไม่สามารถทำได้ทั้งหมดแน่นอนดังนั้นผมว่าชแลงจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ฮะแล้วนอกเหนือจากเรื่องของการใช้ชแลงงัดที่พูดไปเนี่ยมันก็มีในเรื่องของสามัญสำนึกอื่นๆนะเกี่ยวกับการล้างเนื้อล้างตัวบ้างเกี่ยวกับการเติมเชื้อเพลิงในแคมป์ไฟบ้างซึ่ง Common Sense เนี่ยมันก็ได้ถูกเพิ่มมาบ้างแล้วนะใน Build สี่สิบสอง แต่ว่ามันยังไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะในเรื่องของการใช้ชแลงเนี่ยผมว่ายังมีความจำเป็นอยู่ดังนั้นถ้าคุณอยากรอดได้ดีขึ้นผมว่าเลือก mod นี้ได้เลยจดครับสามัญสำนึกหรือว่า Common Sense ผู้พัฒนาโดยคุณเบรเวนนะฮะและแน่นอน mod นี้ก็สามารถใช้งานได้ทั้ง Build สี่สิบเอ็ด และ Build สี่สิบสอง ร่วมกันด้วยตอนนี้เอาล่ะมากันต่ออันดับสองนะ More Damage Objects ใช้ได้สำหรับ Build สี่สิบเอ็ด และ Build สี่สิบสอง ด้วยกันนั่นก็คือการแสดงผล ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสิ่งของนะฮะก็แน่นอนนะอย่างที่เห็นในภาพนี้เนี่ยเจ้ากระจกแบบนี้นะฮะถ้านับตามรูปเกมจริงเนี่ยมันจะเป็นการ เคาะกระจกให้แตกแล้วมันยังมีฐานอยู่ซึ่งรถจะไม่สามารถวิ่งทะลุได้แบบนี้นะฮะหรือว่าอย่างเสาฟงเสาไฟเนี่ยที่คงไม่หักโค่นลงมานะเสาไฟแข็งมากนะเกมนี้หรือว่าอย่างแบบนี้นะฮะรั้วรั้วเล็กเนี่ยที่ควรจะผุพังได้เนี่ยจริงๆสำหรับรถเนี่ยถือว่ากลายเป็นเหมือนชนหินกันเลยทีเดียวนะพวกการชนฉากเนี่ยถ้าใครขับรถไม่ค่อยไม่ค่อยตรงทางเท่าไหร่เนี่ยก็จะได้เจอกันบ่อยๆนะทีนี้เนี่ย mod นี้เขาก็เลยเติมสิ่งของเข้ามาที่เวลาโดนรถชนเนี่ยมันควร damage ได้มันควรอย่างน้อยต้องทะลุผ่านได้แล้วของมันจะพังมีความเสียหายกันเนี่ยก็ให้เป็นเรื่องของมันไปนะนี่เห็นได้ชัดเลยนะอย่างกล่องลังเนี่ยกล่องที่วางอยู่บนถนนนะใครเคยขับชนบาดเจ็บหนักกันมาแล้วนะฮะอันนี้เนี่ยมันควรจะทำให้สมจริงมากขึ้นแล้วก็ อำนวยความสะดวกที่เราไม่ต้องไปทนทรมานกับรูปแบบของเกมนะฮะวัตถุที่มันพังได้ก็ควรพังนะชนแล้วก็ต้องพังไม่ใช่ชนแล้วผู้เล่นบาดเจ็บหนักอะไรอย่างนั้นนะฮะจดไว้เลย More Damage Objects ชื่อผู้พัฒนาคือ Carles Turo นะครับเอาล่ะไปกันต่ออันดับ สาม แล้ว Long Term Preservation Build สี่สิบสอง นะอันนี้นี่ผมชอบมากเลยนะผมคิดว่าควรจะเอามาแนะนำกันนะฮะคือด้วยความที่ Build สี่สิบสอง เนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะว่ามันมีเรื่องของปศุสัตว์แล้วมีเรื่องของการล่ากวางแล้วนะฮะมันมีเนื้อมากขึ้นเนื้อไก่เนื้อวัวเนื้อแกะนะฮะซึ่งทุกอย่างเนี่ยเอ่อเมื่อ เราล่าสัตว์เนี่ยได้มีเนื้อเนื้อหมูด้วยอ่าใช่เนื้อวัวเนื้อแกะเนื้อไก่เนื้อกวางมีเนื้อหมูด้วยทีนี้เนี่ย mod นี้มันสามารถเพิ่มฟังก์ชันในการยืดอายุอาหารเหล่านั้นได้นะอย่างเช่นการทำเนื้ออบแห้งเนี่ยเนื้อเติมเกลือเอาไปเข้าเตาอบทีนี้ได้เป็นเนื้ออบแห้งที่อ่าอายุระยะเวลาไม่มีวันหมดอายุกันเลยทีเดียวนะอย่างที่เราเคยเห็นเนื้ออบแห้งในเกมเนี่ยที่มันมีอยู่แล้วนะประมาณ สองสาม แบบซึ่งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเนื้ออบแห้งพวกนั้นเนี่ยมาจากไหนนะเจอกี้นะโรงงานในโรงงานในเมืองต่างๆเนี่ยจะมีโรงงานที่ว่าที่ชื่อว่าเจอกี้ซึ่งมันเป็นโรงงานเนื้อตากแห้งนั่นเองเนื้ออบแห้งนะดังนั้นเนี่ยมันจะดีกว่าไหมถ้าเราก็สามารถตากแห้งเนื้อในแบบของเราได้เหมือนกันเพราะว่าเราก็ล่ากวางล่าหมูล่าวัวโอ้โหสารพัดสารเพแน่นอนนะในเรื่องของอาหารดองผักเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่ว่าดีกว่าด้วยไหมถ้าคุณเอาเนื้อมาดองในโหลได้เหมือนกันเออสมเหตุสมผลทีนี้ผู้พัฒนาก็เล็งเห็นหลายอย่างนะฮะอย่างเช่นเวลาเราเจอพวกแยมผลไม้ในร้านอาหารเนี่ยผู้พัฒนาก็คงจะนึกย้อนไปว่าเออถ้างั้นเบอร์รี่ป่าที่เราเห็นเนี่ยมันก็ต้องสามารถเอามาผสมเอามาปั่นแล้วก็เพิ่มวัตถุกันเสียเล็กน้อยแล้วก็ทำเป็นแยมได้เลยอยู่นานดีไหมทีนี้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็จะสามารถ preserve ได้นานขึ้นฮะ preserve แปลว่า เป็นการรักษายืดอายุมันนั่นเองนะเป็นเนื้อแปรรูปแล้วกันเรียกว่าวิธีการยืดยืดอายุอาหารนั่นเองนะฮะซึ่งวิธีการที่เขาอธิบายมาเนี่ยผมว่าถือว่าสมเหตุสมผลแล้วก็ไม่ได้โกงไปมากนะฮะซึ่งผู้พัฒนาอาจจะยังไม่ได้เจาะประเด็นตรงนี้แต่ว่าถ้าเห็น mod นี้เนี่ยในอนาคตมีความเป็นไปได้แต่ว่าถ้าคุณไม่อยากรอคุณก็หยิบ mod นี้มาได้เลยนะฮะ Long Term Preservation ชื่อผู้พัฒนาคือ Skities เอาเราไปกันต่อที่อันดับสี่ Vanilla Gear Expanded นะฮะ Expanded คำนี้มาอีกแล้วนะฮะมันแปลว่าขยายนั่นเองนะฮะก็คือเขาเอาพวกเครื่องแต่งกายที่อยู่ในวานิลาปกติเนี่ยนะเอามาเสริมเข้าไปนะอย่างเช่นชุดตำรวจเนี่ยที่เราเคยเห็นว่ามันมีชุดเกราะมีที่ปิดหน้าแข้งกันแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมที่จะมีปิดต้นขาด้วยหรือว่ามีอุปกรณ์การแต่งกายของหน่วยสวัสดมากกว่านี้นะฮะซึ่งถ้าใครเคยสำรวจเอาชุดทหารชุดตำรวจหรือว่าชุดนักดับเพลิงกันมาแล้วเนี่ยก็จะได้เห็นว่ามันมีเกียร์แปลกๆนะอย่างกระเป๋าสวมด้านหน้า สนับแข้งอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าสนับต้นขานี่ผมยังไม่เคยเห็นแต่เราอาจจะได้เห็นใน mod นี้แล้วนะเรื่องของหน้ากากตอนนี้เนี่ยหน้ากากพวกนี้ก็เรียกว่าใช้ประโยชน์ได้แล้วนะฮะมันมีที่กรองแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็เอาของเหล่านี้เนี่ยที่เป็นอุปกรณ์พิเศษของชุดหน่วยต่างๆเนี่ยเอามาขยายลงรายละเอียดให้ได้มากขึ้นนะเข็มขัดกระเป๋าช่องเก็บของตรงหน้าอกอะไรแบบนี้นะก็ไปจัดกันได้เลยที่ Mod Vanilla Gear Expanded นะสำหรับคนที่อยากได้เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่มากขึ้นผู้พัฒนาคือคุณแทงโก้ครับผมเอาล่ะไปกันต่อที่อันดับห้า What can I craft What can I craft อันนี้ผมเอ่อเห็นปุ๊บผมก็รู้เลยว่าผมต้องชอบแน่ๆนะอย่างที่ What can I craft เนี่ยพอผมเห็นผมก็รู้เลยนะว่าผมต้องชอบแน่ๆแล้วก็ต้องมีอีกหลายคนชอบเช่นกันนะอย่างที่ผู้เล่น Build สี่สิบสอง รู้กันนะว่ามันมีตาราง craft ที่มากขึ้นเยอะมากๆนะฮะมีอาวุธนู่นนี่นั่นเนี่ยที่มันหลากหลายมากขึ้นแล้วมันโอ้โหผสมปนเปไปหมดกว่าจะไล่หาดูว่าควรจะ craft อันไหนเนี่ยนะ mod นี้เนี่ยจะช่วยให้คุณกดคลิกขวาที่ไอเทมที่คุณมีเนี่ยถ้าคุณรักไอเทมนี้มากนะแบบว่าถ้ามันจะพังแล้วทำไงกับมันดีวะคุณคลิกขวานะจะมีตัวเลือกว่า what can I craft craft ตัวเข็มขัดเนี่ยคลิกขวาเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีวิธีการ craft เข็มขัดนี้ขึ้นมานะโดยผ้ายีนผ้าหนังอะไรแบบนี้นะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณลองนึกภาพว่าคุณมีไอเทมชิ้นหนึ่งเป็นอาวุธที่เผอิญดันเก็บได้นะเป็นไม้เบสบอลเหล็กที่คุณบอกโอ้โห มันหนำใจมากเลยมันมีวิธี craft แบบอื่นไหมลองคลิกขวา what can I craft ดูคุณอาจจะได้เห็นว่าอ๋อมันมีวิธีการ craft ไม้เบสบอลเหล็กด้วยตนเองรูปแบบอื่นอาจจะเป็นการหลอมเหล็กขึ้นมาหรือว่าถ้าอย่างไม้เบสบอลแบบแบบไม้เลยเนี่ยนะฮะปกติเราจะเจอกันที่ ร้านค้าอุปกรณ์กีฬาใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าลอง craft ดูจริงๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีฟังก์ชันในการแกะสลัก คุณสามารถแกะสลักไม้เบสบอลขึ้นมาเองได้ ซึ่งถ้าคุณใช้ mod นี้เนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปไล่หาว่าไอ item นี้เนี่ยมันต้องกดสร้างตรงไหนนะ คลิกขวาตรงนี้ไปเลยแล้วเดี๋ยว mod จะนำพาคุณไปเอง Genius มากผู้พัฒนาคนนี้ ชื่อ mod ว่า What can I craft ฉันจะ craft ยังไง ชื่อผู้พัฒนาคือ Fox Vicious นะฮะ โอเค ไปกันต่อที่อันดับ หก เลย Useful Barrels ก็ชัดเจนตามชื่อเลยถังถังที่มันใช้งานได้จริงๆนะ อย่างถังเหล็กนี้ทุกคนน่าจะเคยเจอกันมาบ้างแล้วนะ ในโรงเหล็กปั๊มน้ำมันหรือว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยจะมีถังแบบนี้อยู่บ้างก็ดูเหมือนใส่ขยะไว้บ้างนะ บ้างก็ดูเหมือนเขาเอามาทำแคมป์ไฟบ้างนะ เป็นเหมือนอุปกรณ์ตกแต่ง แต่ว่าถ้าเราลองดูกันจริงๆเนี่ยถังนี้มันดันเป็น item ที่ไม่สามารถใช้งานอะไรได้เลยนะ อาจจะขวางประตูได้เหมือนโซฟาเหมือนเก้าอี้ แต่ว่าไม่สามารถใช้งานมันได้ มันไม่สามารถเก็บของได้นะฮะ แต่ว่า mod นี้เนี่ยจะทำให้บาเรลพวกนี้นะฮะมาใช้งานได้จริงนะ คุณเก็บน้ำมงน้ำมันแล้วก็ของเหลวน้ำเนี่ยนะฮะไว้ในถังพวกนี้ได้นั่นเอง ก็คือเหมือนทำตัวเป็นเหมือนถังรองน้ำฝนแบบนึงเลยนะฮะ แต่ว่าตามวานิลาเนี่ยเขายังไม่ให้เราทำแบบนั้นได้ อาจจะเพราะว่ามันเป็นถังปิดมีรูเดียว เขาอาจจะยังไม่ได้คิดฟังก์ชันของมันไว้นะ แต่ mod นี้ไม่รอแล้ว useful barrel ฮะ ใครอยากใช้ประโยชน์จากถังพวกนี้ก็เลือกกันมาได้เลย ขอบคุณผู้สร้างกิกะวัตนะฮะ เอาละไปกันต่อที่อันดับ เจ็ด Spongy's Character Customization นะฮะ อันนี้น่าสนใจโคตรๆนะทีนี้เนี่ยใน หน้าการสร้างตัวละครของคุณเนี่ยก็จะได้มีความหลากหลายกันมากขึ้นนะ อย่างเช่นเวลาใครเข้าไปเล่นตอนนี้เนี่ยต่อให้เป็น Build สี่สิบสอง ใหม่ล่าสุดก็เถอะนะก็จะเห็นได้ว่าเราก็ยังมี limit อยู่นะในการสร้างตัวละคร ถ้าอยากแต่งหน้าแต่งตาเนี่ยก็ต้องเข้าไปใช้เครื่องสำอางในเกม ทีนี้เนี่ยแล้วถ้าผมอยากมีแผลเป็นมีกระมีแววตาที่แตกต่างกันออกไปที่มากขึ้นนะถ้าในชีวิตจริงผมมีแผลเป็นที่หน้าผากล่ะ ถ้าผมมีสิวที่แก้มหน่อยเนี่ย แล้วผมอยากให้มันเหมือนจริงมากเนี่ย ผมทำอะไรกับมันได้ไหมตรงนี้นะฮะ หรือว่าอยากให้เห็นกล้ามชัดๆเลยเนี่ย ผมเอา perk นักกีฬาแข็งแกร่งไปเนี่ย โอ้โห ผมควรจะแข็งแรงให้เห็นบ้างดิ ถอดเสื้อแล้วอะไร มีแต่พุงอะไรเงี้ยฮะหรือว่ามีแผลเป็นหน่อย โอ้โห ผ่านสนามรบมาเยอะเงี้ยฮะ mod นี้จะช่วยให้การ customization ตัวละครของคุณเนี่ยมันสนุกสนานมากขึ้นนะฮะ ลงรายละเอียดมากขึ้นนะ เนี่ยมีบอกว่า visible muscle นะฮะ กล้ามเนื้อเนี่ยเห็นชัดได้แค่ไหนนะ ให้เห็นกันทุกคนเลยไหมโอ้โห ใครชอบการลงรายละเอียดตรงนี้นะ หยิบมาได้เลย Spongy's Character Customization นะ ขอบคุณผู้พัฒนา Spongy's นั่นเอง เอาเราไปกันต่อ Proximity Inventory นะ อันนี้ใครคุ้นชื่อจาก Build สิบเอ็ด ก็รู้ได้เลยว่าถ้าผมหยิบมาเล่าซ้ำเนี่ยแสดงว่ามันยังใช้ประโยชน์ได้ดีอยู่นั่นเองนะ Proximity ก็คืออะไรเวลาคุณอยู่กลางดงซอมบี้หรือว่าอยู่กลางดงกล่องคอนเทนเนอร์ต่างๆนะฮะเราต้อง ไปเลือกด้านขวาทีละอันนะว่าจะเอาอันไหนดีจะหยิบของจากอันไหนไล่ตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปนะฮะแต่ว่า proximity เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ลูกโลกเพิ่มขึ้นมานะทีนี้เนี่ยถ้าคุณเข้าไปอยู่ตรงศูนย์รวมเนี่ยนะฮะแล้วคุณกดลูกโลกใช่ไหมปุ๊บทุกไอเทมที่อยู่ในทุกคอนเทนเนอร์เนี่ยจะมาเทรวมกันในหน้าเดียวนะฮะซึ่งถ้าคุณจะ loot all เนี่ยก็หยิบทั้งหมดได้เลยนะแบบว่าเก็บของย้ายบ้านอะไรแบบนี้หรือว่าเวลาเข้า loot ของในร้านค้าเนี่ยนะมันมีหลายสิบชั้นเลยใช่ไหมคุณไม่ต้องไล่คลิกทีละอันเพื่อเพื่อไล่เก็บนะฮะเพราะว่าซอมบี้อาจจะกำลังไล่หลังคุณอยู่คุณก็กดหยิบทั้งหมดเลยจากสัญลักษณ์ลูกโลกนะฮะแล้วตัวละครก็จะเดินเก็บกุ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 บให้เรียบร้อยซึ่งมีประโยชน์มากและยังคงมีประโยชน์อยู่เพราะว่าตอนนี้ Build สี่สิบสอง ก็ยังยังไม่มีฟังก์ชันอะไรที่เพิ่มความสะดวกสบายได้เท่า mod นี้นะเลือกเลย Proximity Inventory ขอบคุณผู้พัฒนา Mixwas ไม่รู้อ่านชื่อถูกไหมนะ Mixwas นะฮะเอาละไปต่อกันที่อันดับ เก้า ครับ Clean Hotbar นะเขามีเวอร์ชั่นของเขาด้วย หนึ่งจุดเจ็ด นะพัฒนามาสักพักแล้วตอนนี้ Build สี่สิบสอง ใช้งานได้แล้วถามว่าคืออะไรใน Hotbar ด้านล่างเนี่ยนะฮะเจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ของเราเนี่ยนะ Hotbar ตรงนี้เนี่ยโดยปกติแล้วเราจะไม่เห็นอะไรเลยนอกจากไอเทมนะแต่อันนี้เนี่ย hotbar นี้เขาทำให้เห็นค่าความคงทนของมันนะที่ค่อยๆร่อยหลอลงไปหรือว่าถ้าเป็นขวดน้ำเนี่ยก็ได้เห็นว่าเฮ้ยน้ำใกล้หมดแล้วนะหรือว่าแม้แต่ปืนเนี่ยก็กระสุนใกล้หมดแล้วเหมือนกันอะไรแบบนี้นะซึ่งทำให้มัน clean ทำให้มันเห็นได้ชัดเจนผู้เล่นจะได้ตื่นตัวได้ว่าโอ้กระสุนจะหมดแล้วถ่านแบตเตอรี่จะหมดแล้วต้องรีบย้ายจุดดีกว่าเพื่อความปลอดภัยอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งเรียกว่ามันมีประโยชน์มากและตัว Build สี่สิบสอง Beta ปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรแบบนี้ออกมานะฮะดังนั้นผมว่าหยิบได้ก็หยิบนะครับ mod แบบนี้ Clean Hotbar ขอบคุณผู้พัฒนา Rocco Salute เอาละมาถึงอันดับที่ สิบ กันแล้วนะฮะ Equipment ยู ไอ Paper Doll Equipment Interface นั่นเองโอเคอันนี้คนน่าจะคุ้นชินหน้าตา mod นี้กันบ้างนะผมว่าเพราะว่ามีมาตั้งแต่ Build สี่สิบเอ็ด แล้วนะตอนนี้ Build สี่สิบสอง ก็ยังคงใช้งานได้อยู่เพราะว่า Build สี่สิบสอง ก็ยังไม่ได้ทำเอ่อ interface แบบนี้ออกมาให้นะอย่างที่เรารู้กันว่าหน้าตาการแต่งตัวละครของ Zomboid เนี่ยตอนนี้มันยังไล่เป็นเส้นบรรทัดแบบด้านขวามือนี้อยู่นะทีนี้เนี่ยเหล่า อาร์ พี จี ทั้งหลายแหล่นะเหล่าเกม อาร์ พี จี ทั้งหลายแหล่เป็นหน้าตาแบบนี้กันหมดแล้วนะฮะว่ามีช่องใส่หมวกเป็นอะไรเสื้อตรงนี้ใส่ไหมแหวนใส่ได้หรือเปล่าบางไอเทมที่เราไม่รู้เนี่ยว่าตัวละครมันสวมใส่อยู่หรือเปล่ามันใส่ได้ไหมอย่างแหวนหรือสร้อยเนี่ยนะถ้ามี interface นี้ก็จะเห็นได้นะครับว่าไอเทมไหนที่เราเก็บมาเปลี่ยนได้นาฬิกาใส่ได้ทั้งสองมือถุงมือกระเป๋าเปลี่ยนตรงไหนหมวกตอนนี้ใช้หมวกอะไรอยู่หมวกกับหน้ากากทับกันไหมเนี่ยนะ interface นี้มันจะทำให้เราเห็นภาพตรงนี้ชัดมากขึ้นและแน่นอนมันคือ mod ที่เพิ่มความสะดวกสบายที่ไม่ได้รู้สึกว่าเกินไปดังนั้นเป็นอะไรที่หยิบง่ายแบบไม่ต้องคิดเยอะนะ Equipment ยู ไอ Paper Doll Equipment Interface นะหยิบได้เลยขอบคุณผู้พัฒนาคุณ Not Lock ด้วยนะ เอาล่ะไปต่อกันที่อันดับ สิบเอ็ด Generator Time Remaining นะ mod นี้เนี่ยจะบอกช่วงระยะเวลาประมาณการให้เราเลยนะ เวลาเราเติมน้ำมันเต็มถังไปเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรารู้แหละว่ามันเต็มถังแต่ว่าต้องอีกกี่วันน่ะฉันถึงต้องเอ่อพกของเตรียมตัวไปเก็บน้ำมันจากปั๊มน้ำมันแล้วมาเติมแกเนี่ยช่วยบอกหน่อยได้ไหมนะก็ mod นี้จะช่วยคำนวณตรงนั้นให้ได้เลยนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพอมันมีเครื่องปั่นไฟ สามถึงสี่ รูปแบบขึ้นนะแบบประสิทธิภาพสูงจะตัวนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดทีนี้เนี่ยประสิทธิภาพการกินน้ำมันหรือว่าประสิทธิภาพการจ่ายไฟเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปแน่นอนนะดังนั้นตัว mod เนี่ยก็เจาะกันมาให้แล้วว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเครื่องปั่นไฟตัวนี้อยู่ได้ประมาณ ยี่สิบ วันไหมแล้วนายค่อยเตรียมตัวไปหาน้ำมันมาเติมใหม่นะฮะซึ่งอีกแล้วสะดวกดีไม่ทำร้ายใคร mod แบบนี้ดีมาก Generator Time Remaining ขอบคุณคุณบานานอตนะฮะผู้พัฒนาเอาล่ะไปกันต่อที่อันดับ สิบสอง แล้วตอนนี้ Smarter Storage นะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกล่องเก็บของกันอีกแล้วนะซึ่งใช้ได้ตั้งแต่ Build สี่สิบเอ็ด แล้วตอนนี้มา Build สี่สิบสอง ก็ยังจำเป็นอยู่นะฮะเท่าที่ดูแล้วเวลาที่เราสร้างฐานของตัวเองแล้วมีคอนเทนเนอร์หลายๆกล่องนะตัว mod นี้เนี่ยสามารถให้คุณคลิกขวาได้นะไม่ว่าจะเป็นคอนเทนเนอร์แบบที่สร้างเองโต๊ะเคาน์เตอร์หรือว่าเป็นนี่นะฮะกล่องไปรษณีย์เนี่ยก็สามารถทำได้คลิกขวาแล้วก็เปลี่ยนเรียกว่าเปลี่ยนสัญลักษณ์ของของคอนเทนเนอร์ตัวนั้นละกันให้เป็นไอเทมที่คุณตั้งใจจะเก็บนะอย่างเช่นคุณเลือกกล่องซ้ายสุดนี่เลยนะอยากให้มันเก็บอาวุธคุณก็เลือกเป็นอีโมจิอาวุธแทนได้ฮะดูตามภาพนี้ได้เลยนะนี่คุณสามารถเลือกกล่องนึงเก็บอาวุธไปเลยเลือกกล่องนึงเก็บยาได้เลยนะฮะทีนี้เนี่ยใครที่ชอบการจัดสรรอะไรแบบนี้นะใครเป็นสายจัดบ้านเนี่ยต้องต้องมี mod แบบนี้ไว้นะฮะมันทำให้สะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็ไม่หงุดหงิดเวลาต้องมาไล่หยิบของนะ Smarter Storage ขอบคุณผู้พัฒนาคุณ Broadbent นะฮะเอาเราไปต่อกันที่อันดับ สิบสาม Details Descriptions for Occupation and Trade นะฮะนี่โอ้โหอันนี้ผมว่าไม่มีก็คงไม่ได้นะอย่างที่เรารู้กันว่ามันมีอาชีพใหม่มากขึ้นมี perk ใหม่เพิ่มเข้ามาแล้วรายละเอียดมันเป็นตัวเลขมันเป็นเปอร์เซ็นต์แค่ไหนเนี่ย mod นี้จะช่วยลงรายละเอียดที่เกมไม่บอกให้คุณรู้ได้เลยนะอย่างเช่นโดยปกติเนี่ยเขาจะบอกว่าอาชีพนี้เนี่ยมันมีทักษะการใช้ขวานมี skill การงัดรถอะไรแบบนี้นะแต่ว่าด้วย mod ตัวนี้เนี่ยจะลงเจาะรายละเอียดให้เลยนะว่าตัวละครนี้เนี่ยมีอะไรพิเศษบ้าง ตัวละครนี้อาจจะสามารถทำเบ็ดตกปลาได้ด้วยตนเองทำกับดักได้ด้วยตนเองอะไรที่มันไม่เหมือนอาชีพอื่นเนี่ยนะแล้วตัวเกมอาจจะบอกไม่หมด mod นี้เนี่ยจะหยิบยกมาให้คุณแล้วนะแน่นอนไม่ใช่แค่เรื่องของอาชีพนะเป็นเรื่องของเวลา perk มันบอกเรานะว่าอ่า perk นี้ยกตัวอย่างตามภาพนี้เลยนะ Adrenaline Junkie perk นี้เนี่ยจะทำให้เราเคลื่อนไหวได้ไวขึ้นตอนที่มันตกใจอ่ะแล้วทีนี้มันไวขึ้นแค่ไหนนะเขาก็มีบอกเลยนะถ้าตกใจหนักมากๆก็จะไวขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันโคตรตกใจเลยก็จะเป็น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราอาจจะเอาตัวเลขตรงนี้มาคิดได้ครับว่าเอมันคุ้มกับแต้มที่เสียไปไหมมันไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำเนี่ยโอเคมันอาจจะส่งผลแต่ว่ามันส่งผลต่อภาพรวมหรือเปล่าฉันควรเอาไปไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยในเรื่องการตัดสินใจของเราให้เคาะง่ายมากขึ้นนะฮะเลือกได้เลย Detail Description for Occupations and Trade นะขอบคุณผู้พัฒนาที่ลงรายละเอียดขนาดนี้ให้ด้วยนะคุณ เจ็ตแม็ก เก้าสามเจ็ด นะฮะเอาละไปต่อกันที่อันดับ สิบสี่ แล้ว Rain Cleans Blood นะฮะตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าคงไม่จำเป็นต้องเลือก mod นี้มานะเพราะว่าจริงๆเป็นหนึ่งใน mod ที่ผมใช้แล้วตอน Build สี่สิบเอ็ด นะแต่ว่า Build สี่สิบสอง เนี่ยเขาก็ยังพัฒนาตามมาอยู่แล้วมันก็ยังติดอันดับยอดนิยมด้วยเหมือนกันผมลองคิดไปคิดมาเราต้องไม่ลืมว่าเจ้าตัว เลือดเนี่ยนะเจ้าตัวศพตัวเลือดเนี่ยโอเคศพมันเผาได้แต่เลือดที่มันอยู่บนถนนหรือว่ามันอยู่บนคราบห้องของคุณเนี่ยนะมันดันเป็นหนึ่งในส่วนที่ส่งผลต่อการได้กลิ่นของตัวละครนะซึ่งมูดการได้กลิ่นของ Build สี่สิบสองเนี่ยมันทำงานดีขึ้นมากนะมันเก็บรายละเอียดขึ้นทีนี้เนี่ยจะดีกว่าไหมถ้าเหล่าเลือดพวกนั้นเนี่ยที่ตัวละครเราได้กลิ่นเนี่ยมันถูกชะล้างไปพร้อมๆกับฝนที่มันตกลงมานะซึ่งจริงๆมันสมเหตุสมผลอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเลือดพวกนี้เนี่ยมันยิ่งส่งผลต่อตัวละครเราเนี่ยผมว่าชะล้างไปด้วยทุกวิถีทางน่าจะดีที่สุดนะฮะเลือกได้เลย Rain Cleans Blood ยามเมื่อฝนตกเหล่าเลือดจำเป็นต้องชำระล้างขอบคุณผู้พัฒนาอาคาเมียนะฮะเอาละมากันที่อันดับ สิบห้า แล้วนะฮะ They Know ก็อันนี้ถ้าใครที่เคยผ่านตากับคลิปยืดอายุอยากให้ตัวละครมีอายุยืนยาวเนี่ยนะคลิปเรื่องสุขภาพเนี่ย mod นี้เป็นเรื่องนั้นนั่นเองนะฮะลองนึกภาพว่าในเนื้อเรื่องเกมเนี่ยมันมีเหล่านักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องอยู่นะฮะที่คอยพัฒนาวัคซีนอยู่แล้วก็รู้ว่าไวรัสเนี่ยมันจะแพร่ระบาดหรือเขาอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ที่ปล่อยเชื้อเหล่านี้แล้วก็เตรียมปล่อยขายวัคซีนแต่ว่าดันทำไม่ทันนะไวรัสดันแพร่ระบาดเละเทะเกินควบคุม mod นี้ก็เลย They Know นะพวกเขารู้พวกเขารู้มาตลอดนี่เลยนะก็หนึ่งในเหล่าชุดชุดป้องกันเชื้อนะฮะเหล่าซอมบี้ป้องกันเชื้อเนี่ยจะมี ซอมโบซิเวียนะฮะก็เป็นประเภทของวัคซีนที่เกิดขึ้นนะซึ่งจริงๆแล้วมันมีหลายประเภทนะเราเคยอธิบายกันไปแล้วใน mod เรื่องสุขภาพนะก็ตัว mod นี้เนี่ยจะช่วย เป็นอีกหนึ่งเรียกว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกละกันเพราะว่าถ้าเรา เจ็ดวันตายเล่น เจ็ด วันแล้วตายเนี่ยเราอาจจะไม่รู้สึกอะไรมากนะแต่ว่าถ้าคุณสร้างบ้านเป็นหลังๆตัวละครอยู่กับเรามาสามเดือนอยู่มาเป็นร้อยร้อยวันเนี่ยเราเริ่มรู้สึกผูกพันแล้วฮะแล้วก็เราก็คงมีผู้เล่นหลายประเภทนะผู้เล่นที่ตายแล้วลบ save ทิ้งเลยหรือว่าผู้เล่นประเภทที่สร้างตัวละครใหม่มาต่อเติมโลกเดิมเนี่ยนะฮะแต่ว่าค่าประสบการณ์อะไรอะไรก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ mod นี้เนี่ยจะช่วยยืดอายุเหล่านั้นให้นานมากขึ้นนะซึ่งยังมีการเพิ่มความท้าทายคือถ้าคุณหาไม่เจอคุณก็ยังเหมือนเราๆปกตินะฮะเกมนี้ก็จะเป็น This is how you die เหมือนเดิมแต่ว่าถ้าคุณหาเจอคุณก็มีของสำรองไว้ในใจแล้วนะเหมือนเป็นอุปกรณ์กันตายแต่แน่นอนว่าอย่าลืมว่ามันเป็นแค่วัคซีนป้องกันเชื้อนะฮะถ้าคุณยืนนิ่งให้ซอมบี้กัดกระชากคอให้เลือดไหลจนหมดตัวคุณก็ยังจากไปได้อยู่ดีนะก็มีไว้ก็ดีแต่ว่าก็อย่าประมาทนะครับ They know ขอบคุณผู้พัฒนาคุณ Afterworlds อันดับสุดท้ายเลยอันที่ผมเลือกมาเป็นพิเศษนะซึ่งขอยกชาบูไว้เหนือหัวเป็นเรียกว่าเป็นหนึ่งใน mod ที่ผมชอบแล้วก็มีประโยชน์มากละกันอาจจะเหมือนการเอาชนะระบบเกมรูปแบบหนึ่งเลยนะ mod นี้ Skill Recovery Journal นะก็แปลตรงๆก็เป็นสมุดบันทึกเหล่า skill ละกันฮะเมื่อคุณพัฒนาตัวละครคุณระดับหนึ่งละตัวละครตัวนี้เนี่ยมีทั้ง skill ช่างยนต์ skill ช่างไฟฟ้าเป็นอาชีพอื่นแต่ดันต่อสายตรงรถได้หรือว่ามีการสร้างบ้านไปเยอะแล้ว skill สร้างบ้านเนี่ยระดับสิบแล้วหรือว่าแม้แต่การ ใช้งานอาวุธระยะประชิดระยะยาวทุกอย่างเนี่ยมันเกือบเต็มสิบหมดแล้วเนี่ยคุณโดนแงบครั้งเดียวหรือว่าคุณโดนกัดคอเลือดหมดตัวเนี่ยนะฮะกลายเป็นว่าทุกอย่างดับสิ้นหายสาบสูญไปเลยนะแต่ว่าด้วย mod นี้เนี่ยตัวละครสามารถหาสมุดบันทึกเล่มนี้นะฮะมาจดบันทึกเหล่า skill ที่คุณเรียนรู้ไว้เนี่ยได้นะให้ตัวละครอื่นๆมาอ่านแล้วก็รับรู้ค่าประสบการณ์ทั้งหมดที่เราเคยมีไว้ได้ซึ่งเป็นการต่ออายุที่ดีอย่างหนึ่งนะเมื่อคุณจบสิ้นไม่ว่าจะด้วยการติดเชื้อถ้าไม่มีวัคซีนก็ไม่รอดหรือว่ามีวัคซีนแต่ว่าคุณตุยด้วยวิธีอื่นแทนโดนกัดจนเลือดหมดตัวแต่ว่าถ้าเรามีบันทึกนี้อยู่ที่บ้านเนี่ยที่รังของเราการสร้างตัวละครใหม่มาใน save เดิมได้ปรับปรุง perk กันนิดหน่อยเดินมาที่บ้านหลังเดิมเอาชนะซอมบี้ตัวเดิมของเราเรียบร้อยได้ item คืนแล้ว skill ล่ะทำยังไงคุณก็ไปหยิบสมุดบันทึกที่เคยใช้งานไว้เนี่ยเปิดอ่านพรึบทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมเป็นโอกาสที่สองที่คุณจะได้รักษาชีวิตของคุณให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะขอบคุณผู้พัฒนามากเลยนะสำหรับ mod นี้ที่สร้างขึ้นมา Skill Recovery Journal ขอบคุณคุณ Chuckleberry Finn นะแน่นอนว่ามันมี mod อื่นร่วมด้วยนะใครที่จะลง mod นี้ก็ลองสังเกตดูว่ามันมีผลงานอะไรที่จำเป็นนะมี mod ไหนที่จะไปต้องลงก่อนที่จะใช้งาน mod นี้ได้นะก็เรียกว่าจบกันไปแล้วนะเป็น สิบหก mod ยอดนิยมที่ยังถูกใช้งานกันอยู่ตั้งแต่ Build สี่สิบเอ็ด จนถึง สี่สิบสอง นะครับ ตอนนี้ก็ยังคงใช้งานกันต่อไป แล้วก็ผมเนี่ยคัดมาเฉพาะอันที่ผมจะเลือกใช้นะฮะ อันไหนที่เป็นรายละเอียดที่น่าสนใจแต่ว่าเฮ้ยทำไม mod นี้พี่ไม่หยิบมา มันก็ติดอันดับยอดนิยมเหมือนกันนะ ก็บอกเลยว่าอ่าผมหยิบมาเฉพาะอันที่ผมตั้งใจจะใช้เท่านั้น แล้วก็เลยเอามาแบ่งปันกันว่าผมมองว่า mod นี้มันมีประโยชน์ยังไงนะ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์กันไว้ได้ แล้วก็สามารถกดสนับสนุนได้นะผ่านช่องทางลิงก์ใต้คลิปหรือว่าผ่าน YouTube โดยตรงได้เช่นกันนะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยละกันตอนไลฟ์เกมก็จะได้มาดูกันด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยทุกคนนะที่แวะเวียนเข้ามารับชมกันนะฮะ จากกันไปเท่านี้ขอทุกคนโชคดีแล้วเจอกันจูอาจูอาจู